ผมเองเนี่ยไปบางจังหวัดมุสลิมด้วยเขาพาไปดูกูโบบอกขอสินี่ของศักดิ์สิทธิ์มีไปอีกที่นึงไปดูสินี่น้ำศักดิ์สิทธิ์โหผมไปมาแล้วไปเห็นกับตาจริงๆมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยแต่คนเนี่ยไปขอเพราะว่ามันแปลกจากวิสัยทัศน์ของคนเพราะว่ามันคือน้ำจืดที่มันขึ้นอยู่ในน้ำทะเลใกล้ๆกับน้ำที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นน้ำเค็มอ่ะแล้วมันก็ไปขึ้นตรงนั้นมันผุดตรงนั้นเขาก็เลยมองว่าอันนี้มันแปลกมันศักดิ์สิทธิ์คนก็เลยไปขอกัน ดังกล่าวนี้เข้าข่ายในสิ่งที่เรียกว่าตั้งภาคีต่อพระองค์ทั้งที่น้ำให้คุณให้โทษกับเราได้ไหมไม่ได้ขอต่อเจเวตให้คุณให้โทษกับเราได้ไหมไม่ได้เราขอเนี่ยเราขอต่อพระองค์ขอต่อพระองค์เพียงผู้เดียวไม่ได้ขอต่อสิ่งอื่นไปเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับพระองค์เช่น พระเจ้าไม่น่าจะมีแค่องค์เดียวไปเอาอีกองค์นึงมาจากศาสนานี้จากศาสนานี้และก็เชื่อทั้งหมดเลยว่า เนี่ยพระเจ้าทั้งหมดเลยนี่ก็ถือว่าเป็นการตั้งภาคีต่อพระองค์การไปขอการช่วยเหลือความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นขอจากคนตายขอจากศาลพระภูมิมีบางจังหวัดมีศาลโต๊ะฮาวอมีศาลปู่ทวดอาดัมไปตั้งศาลไว้และมุสลิมก็ไปขอนี่ดังกล่าวนี้เข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่าชีริกนั่นเอง